ดีเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะมากินมาม่ากันนะวันนี้ก็ว่างๆ นี่ดู อืม ผมก็ไปเซเว่นมา ก็จะไปซื้อไก่ ก็เป็นมาม่าคล้ายๆไต้หวันจีนเกาหลีนี่แหละ โอเคหนึ่ง เดี๋ยวจะมากินกันเลย ไปดู นี่ผมซื้อไก่ จริงๆอะเป็นไอ้นี่นะ เป็น ไส้ อะไรนะ เป็น คาโบนาร่าอะไรเงี้ย แต่ผม ซองมันจะเป็น ชีส ผมซื้อไก่มาเพิ่ม มาดูกันว่าอร่อยไหม มีน้ำด้วย ไม่ได้โฆษณานะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยถ่ายคลิปเลยเวลาก็ว่างหน่อย อืม อร่อยเยอะ ผมใส่ผงวิ้งวิ้งไปของไก่ ไก่มีไก่ด้วย ไม่ค่อยเผ็ดนะเพื่อนมันเผ็ดแบบเรื่อยๆ น้ำ กำลังดี ว่าใช้ได้ นี่ผมก็มาฝึก อยู่ในช่วงการฝึกนะเพื่อน ตอนนี้ก็กำลังพักผ่อน เลยว่างก็เลยรีบถ่ายคลิปเดียว ก็ มา บ่ายสามห้าสิบห้านะ ใช้ได้นะมาไม่ได้กินมาม่านานเลย อืม
บอกอาจารย์บอกว่าผมออกมาก่อน ตอนแรกก็ออกไปสนามคุณประพันธ์ ฝั่งนู้นมีเอาไปแบ่งตัว
กินแปลกๆเหมือนโซจู แต่ไม่ใช่
แล้วไม่ได้ทำไมฝั่งนู้น เราอยู่ฝั่งโน้น
อืม
เดี๋ยวที่จริงนี่ก็ เราอยู่ฝั่งนี้น่าจะปลอดภัย
หมดแล้วเพื่อน เฮ้ย หล่นหล่นหล่น นี่ชิ้นสุดท้าย อืม อร่อย ก็ ประมาณ สี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด เจ็ดสิบสามบาท แล้วก็ จริงๆเวลาก็หลังๆก็เริ่มมีแล้วแรกๆผมเป็นนักเรียนอยู่ไงเป็นนักเรียนก็ไม่ค่อยมีเวลานะเพื่อนเวลาถ่ายคลิปก็ไม่มีเลยอะไรเงี้ย หายไปนานเลย เพื่อน ก็วันนี้ก็มาให้เห็นหน้าได้หายคิดถึงกันหน่อย โอเคนะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรเพื่อนจะมากินมาม่าโชว์เฉยก็มีแค่นี้แหละ ครับ อะไรกินตก โอเค หาช็อกโกแลตดับหวาน ดับความร้อนในร่างกาย เดี๋ยวเพื่อนคลิปนี้ก็ ผมมีเพียงเท่านี้นะเพื่อน ไม่มากมาแล้วท้ายเนี่ย สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อน บ๊ายบาย